สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ไอ ดี at small that matters.
ท่านผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจในช่วงของคอลัมนิสต์นะครับวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษแล้วก็มีโครงการที่น่าสนใจมากมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นการเปิดเวทีให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสคิดสร้างสรรค์แล้วก็ลงมือทำโครงการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้กับชุมชนของตัวเองอย่างยั่งยืนครับโครงการชื่อว่าโทเวกรีนเวย์ปั้นปลูกคิดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราจะคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสสายงานพัฒนาความยั่งยืนองค์กรบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนครับคุณอัจฉราเจริญพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆโทเวเราต้องรู้จักเป็นอย่างดีแหละ <laughs> ได้ได้ผ่านได้ได้ใช้ถนนตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอายุทางด่วนนี้เท่าไหร่
ทางด่วน สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
เราเปิดให้บริการแก่ประชาชนเนี่ยวันที่
เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่เราคิดนะ
สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
แต่ผมไม่รู้มาก่อนว่ามีโครงการ ซี เอส อาร์ มานานแล้วแล้วก็ทำหลายด้านด้วย
ใช่ค่ะ เราจริงๆ เราทำกิจกรรมด้าน ซี เอส อาร์ มาก่อน ยี่สิบ ปี
เอาภาพรวมให้เราได้เห็นครับว่าด้านไหนแบบไหนยังไงกันบ้างใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
คือต้องบอกว่านโยบายของผู้บริหารเองเนี่ยในการดูแลรับผิดชอบของสังคมเนี่ยเราก็ทำทุกทุกอย่างเลยในการช่วยเหลือ
ครับ
สังคมหรือชุมชนที่อยู่บริเวณรอบเรา
ครับ
สิ่งที่เราทำครั้งแรกเนี่ยเราทำในเรื่องของยาเสพติด
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่
อืม
เราก็มีการสนับสนุนชุดตรวจสารยาเสพติดให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐของเอกชน
อ่า ฮะ
ทีนี้พอเมื่อเราทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ มากๆเข้าเนี่ยเราก็แบ่งแยกให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าเราควรจะไปทางด้านไหนเราก็มีนโยบาย ซี เอส อาร์ มา ห้า ด้าน ด้านแรกของเราเนี่ยเราใช้ชื่อคำว่า Tollway Smart Way ซึ่งเราใช้สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของการศึกษาจากโครงการนี้เป็นที่มาของการจัดตั้งมูลนิธิทางสู่ฝันปั้นคนเก่ง
อ๋อ อา
ซึ่งผู้บริหารได้ลงพื้นที่ค่ะแล้วก็ไปพบว่ามีเด็กที่เรียนดีแต่ว่าบ้านยากจน
ครับ
แล้วเขาจะทำยังไงเมื่อเขาจะต้องไปศึกษาต่อในระดับ
อืมอืม
ปริญญานั้นเนี่ยเราก็สานฝันเขาตั้งมูลนิธิขึ้นมาล่าสุดเราก็ได้จดทะเบียนเป็นองค์กรสาธารณกุศลแล้วนะคะที่ลำดับที่
ครับ ครับ ครับ
เก้าร้อยหกสิบแปดอันนี้เป็นของประกาศตามกระทรวงการคลังเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
เราให้ทุนฟรีเรียนฟรีแล้วดูแลทั้งหมด
ถึงชั้นไหนฮะถึงชั้นไหน
จนจบปริญญาตรีเลย
โอ้
ค่ะอันนี้เราทำมา
ดีจังเลย คือส่งให้มันถึงฝันจะได้ทำงานได้เลย
ถึงฝัน แล้วก็จบไปแล้วไปเป็นแรงงานของประเทศเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หกสิบ หกสิบกว่าคนนะคะ
หกสิบกว่าทุนแล้วที่ที่ผ่านพ้นมา
ใช่ ตอนนี้เราก็มีที่เรียนอยู่หนึ่งร้อยสองทุนแล้วเราก็จะคัดเลือกในปี หกสิบห้า อีก หกสิบห้า ทุนนี่คือจุดเริ่มต้นของ Tollway Smart Way
Smart Way โอเค
ถัดมาเราก็มาทำในเรื่องของ Tollway Greenway
ครับ
Tollway Greenway เรื่องยกระดับของสิ่งแวดล้อมสิ่งแรกที่เราทำเรื่อง Greenway ก็คือ สมุดกรีนเวย์ค่ะ สมุดกรีนเวย์มาจากกระดาษที่รีไซเคิล
อ่า
ใบค่าผ่านทางเราบอกว่าไม่ต้องทิ้งเราขอนะคะ แล้วก็มีกล่องจุดรับบริจาคอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด แห่ง แล้วก็ที่เราได้การตอบรับตรงนี้มาก
อ่า
ๆ ก็คือน้องๆของมหาลัยมหิดลในชมรมหนึ่งก็เอาโครงการเราไป ประชาสัมพันธ์ เราจะเอาตรงนี้มาผลิตเป็นสมุดกรีนเวย์
อ่า
รีไซเคิล
อ่า
แล้วก็ส่งมอบให้กับสถานศึกษาต่างๆ ทั่วไปอันนี้ก็เป็นด้านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็โครงการที่เรากำลังจะทำก็จะไปอยู่ในโครงการของ Greenway ตรงนี้เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวจะเล่าอันนี้แต่เอาให้ครบห้าอันก่อน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
Smart Way Green Way และอะไรครับ
ค่ะถัดมาก็เป็น Tollway Better Way ค่ะ ยกระดับชีวิตเป็นอยู่ของคนชุมชน ตอนนั้นเนี่ยเราช่วยเหลือเราจะเห็นว่าเราประสบภัยเรื่องน้ำท่วมบ้าง
อ่า
บางทีก็
ห้าสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ได้โทเวย์เป็นที่จอดรถหลบน้ำกันแบบ ถ้าจำกันได้นะครับทุกคนก็เริ่มแบบว่า ขอเหอะเพราะว่าถ้าจอดไว้ที่บ้านเรียบร้อยหลังคาแน่ถึง
ต้องบอกว่าทุกที่ท่วมหมด
มิด
แต่ว่าโทเวเราไม่ท่วมเลยนะคะ เหมือนไข่ดาวจริงๆ
ครับ ได้ช่วยเหลือรถของชาวบ้านจำนวนมหาศาลครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาที่เราดูเรื่องอคุณภาพชีวิตของคน
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็ช่วยเหลือทุกๆด้านนะคะ ถัดมาเนี่ยกิจกรรมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Tollway ของ Happy Way Happy Way เป็นเรื่องของยาเสพติดอย่างที่บอกอะค่ะว่า
ซึ่งเป็นโครงการแรกเลย
โครงการแรกที่ยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอบชุดตรวจสารเสพติดให้
ก็ยังอยู่ ครับ
เราก็จะมีเรื่องไปทำสนามฟุตบอล ไปทำสนามเปตองให้กับตามโรงเรียนต่างๆ
อ่า
เพื่อให้เด็กใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬาก็ห่างไกลเรื่องของยาเสพติด
อ่าให้เขามีที่เล่นเขาจะได้มีกิจกรรมเกิดขึ้น
ให้ก็มีที่เล่น ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราทำคือ Tollway Safety Way เพราะว่าเราให้บริการทางด่วนแล้วก็เป็นสายธาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นหนึ่งในในนโยบายของบริษัทอยู่แล้วเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ
ครับ ครับ
เราก็มีการติดป้ายสัญญาณไฟกระพริบให้กับชุมชนต่างๆ ให้กับวัดให้กับโรงเรียนนะคะ แล้วก็ตีเส้นทางม้าลาย นี่คือภาพรวมของกิจกรรม ซี เอส อาร์ ห้า ด้านตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่เราทำ
กลับไปเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง Greenway โครงการนี้ครับ ปั้นปลูกคิด คืออะไรยังไงครับ
เรามี ซี เอส อาร์ Tollway Contest เนี่ยเราทำมา สี่ห้า ปีแล้วค่ะ ก่อนนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นเรื่องของคลิปวิดีโอสั้น เพื่อปล่อยไปตาม YouTube นะคะ
อือฮึ
ก็คือให้มีพื้นที่ให้เด็กๆเยาวชนได้มีความคิดสร้างสรรค์ ในปีแรกที่เราทำเนี่ยเราทำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วเราเริ่มทำโดยเอา ซี เอส อาร์ ห้า ด้านเนี่ยค่ะเป็นตัวกำหนดในแต่ละปีที่เราทำ ซี เอส อาร์ Contest ดังนั้นในปี
ให้เขาทำเป็นวิดีโอสั้นๆมาให้เกี่ยวกับห้าเรื่องนี้
สั้นๆ ห้าเรื่อง อย่างปีแรกเนี่ยเราพูดถึง Your Star Social Strong เราก็ให้กำหนด ห้า ด้านเลย
อืม
พอถัดมาเราก็จะโฟกัสลงไปในแต่ละด้าน ส่วนในปีนี้เรามองว่า เราควรจะส่งมอบของความยั่งยืนให้กับให้กับชุมชนหรือสังคม
อืม
เลยเปลี่ยนวิธีการที่เป็นคลิปวิดีโอมาเป็นโครงการละที่เด็กๆเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น
คำว่าเด็กนี่คือนักเรียนนักศึกษา
เยาวชน ค่ะที่มีอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี
โอเคให้เสนอโครงการมา
ใช่ค่ะเด็กๆเนี่ยที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดเขาอยากไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาเอง
เจ้าของบ้านอาจจะเห็นเองได้ชัดกว่าคนอื่นมองเข้าไปว่า
ใช่ ใช่
ตรงนี้ถ้าได้ทุนสักก้อนมาเป็นโครงการช่วยกันทำงานมันจะแก้ไขวิถีชีวิตให้ดีกว่าเดิมได้
ใช่ค่ะเราก็เลยเปิดโครงการนี้ขึ้นมาให้เป็นพื้นที่ให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็เสนอไอเดียในการทำแต่ว่าพื้นที่นั้นที่จะไปเนี่ยต้องทำได้จริงนะคะก็แล้วก็
คำว่าทำได้จริงแปลว่าชาวบ้านโอเคด้วย
ชาวบ้านโอเคด้วยชุมชนหรือประธานชุมชนผู้นำชุมชนว่าโอโอเค
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม ฉันอยากได้สิ่งนี้จริงๆอ่ะ
คุณมี จริงๆยกตัวอย่างว่าชุมชนนี้อยากได้โซลาร์เซลล์ในการติดตั้งเพราะว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วเขาก็จะไปลงมือหา
อืม
วิธีการโครงการนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราใช้คำว่าโทเวกรีนเวย์ปั้นปลูกคิดปั้นคือพื้นที่ของดอนเมืองโทเวเนี่ยสร้างขึ้นมาให้กับกลุ่มเยาวชนได้มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นได้ทำโครงการขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
ส่วนปลูกเนี่ยก็คือโทเวสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ
เมื่อโครงการจะกระทำจริงเหมือนหมายถึงว่าชนะการประกวดได้กระทำจริง
มาละ
ต้นทุนจะมาจากโทเวออกออกทุนให้คุณทำ
ชวนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ชนะเลิศได้อะไรครับ
ก็จะได้ทุนการศึกษา สามหมื่น บาทนะคะพร้อมโล่แล้วก็ประกาศเกียรติคุณส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้ทุนการศึกษา
อืม
สองหมื่น บาทนะคะพร้อมโล่แล้วก็เกียรติคุณเหมือนกัน
ครับ อันนี้เป็นทุนการศึกษาของผู้คิดโครงการ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อโครงการไปทำแล้วโทเวต้องให้ทุนเขาในการทำอีก
ใช่ค่ะ
อีกเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทไปที่ชุมชนไปนั่งทำเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องคิดวางแผนว่าระยะเวลากรอบระยะเวลาที่ที่บริษัทกำหนดให้กับงบประมาณเท่านี้เพียงพอไหมในการทำ
อ๋อมีกรอบเวลาด้วยฮะ
มีระยะเวลา
หมายถึงว่าโครงการควรจะจบในเวลาเท่านี้แล้วประเมินผลได้เลย
ใช่ค่ะหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนอ๋อตอนนี้มันกำลังเข้าสู่กระบวนการอะไรครับ
ก็เป็นส่วนของที่คณะกรรมการต้องคัดเลือกแล้วค่ะแล้วก็ทำงานอย่างหนักเลยเพราะว่าต้องบอกว่า มันก็มีส่วนที่คณะกรรมการแบ่งเป็นสาม สามส่วนนะคะในส่วนของที่เป็นผู้บริหารของบริษัทส่วนหนึ่งแล้วก็มี
อ่าฮะ ครับ
ผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะคะที่ทางด้านสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ที่มาคัดเลือกโครงการเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากในการเลือกเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแล้วก็ทุกครั้งที่มีเวทีของการประกวดเนี่ยเราจะเห็นอะไรใหม่ๆสำหรับเด็กๆเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันแล้วเด็กเองเขาก็ภูมิใจค่ะว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาได้ไปช่วยพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยแล้วพอเขาขับรถกลับไปหรือว่าเขาได้กลับไปพื้นที่นั้นเขาจะรู้สึกภูมิใจของเขาว่าอย่างน้อยเขาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมนะ
ครับ อ่า คิดว่าจะไปเริ่มโครงการหมายถึงว่าได้ได้ทำโครงการประมาณเดือนไหนฮะ
ประมาณตุลาพฤศจิกาค่ะ
ซึ่งก็ถ้าหากมีโอกาสก็ติดตามข่าวสารต่างๆจากทางโทเวนะครับทางจะโซเชียลหรืออะไรก็ตามแต่คงจะได้เล่าให้ฟังว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามดูความเคลื่อนไหวนะคะที่
ครับ
Facebook ของ ซี เอส อาร์ Tollway Contest ได้ ค่ะ
ทางโทเวคาดหวังกับโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
เราอยากเห็นเยาวชนที่จะช่วยเหลือสังคมแต่เราเชื่อมั่นว่าว่ามีเยาวชนมากมายที่อยากจะทำแต่เขาไม่มีพื้นที่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นโทเวเป็นเวทีหนึ่งให้เขาได้ได้แสดงความคิดแล้วก็ความสามารถความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ย
อืม ครับ อืม
มาพัฒนา
และที่สำคัญก็คือได้แสดงถึงสำนึกที่ดีต่อต่อที่เกิดต่อชุมชนของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เหล่านั้นนะครับอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่านี่เป็นตัวอย่างดีๆขององค์กรที่มีความตั้งใจให้กับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับรอบๆตัวเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะทำงานอะไรมันเชื่อมโยงกันหมดกับทั้งเมืองทั้งสังคมทั้งประเทศถ้าทุกคนพยายามคิดว่าแล้วเราจะช่วยอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนอกจากทำธุรกิจทำการค้าแล้วเมืองมันก็จะดีกว่าเดิม
ใช่
สังคมมันก็ดีกว่าเดิม
สังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้น
ครับเอาใจช่วยนะครับแล้วก็จะรอติดตามผลของโครงการว่าว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จากทางบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทุกอย่างจะทำงานพร้อมกันหมดเลยครับพี่ ทำงานที่ความเร็ว สามร้อย เมตรต่อนาทีเม็ด
แล้วก็อันนี้มาเทลงตรงนี้
ใช่ ใช่ครับเขาเรียกว่า sealing เม็ดมันจะติดกัน